สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับเชษฐ์ เฉิดฉายอีกแล้วฮะ ได้จอโชคอำนวย นี่ครับ ผานสับหมกที่ผมยืมไปเมื่อกี้นี่ เอามาคืนเขาเนี่ย เสี่ยตามเพิ่งมา <laughs> เสี่ยตามเพิ่งมาฮะ นี่ฮะ ได้ถ่ายคลิปพอดี อันนั้นอ้อยผมฮะ ตัดพันธุ์อยู่ นี่ เสี่ยตามฮะ ที่ผมยืมสับหมก อันนี้แก ผมเอาไปจอดปุ๊บ แกเอามาใช้เลยนะ มีอะไรเนาะ ลงแล้วฮะ อยู่กับนิวฮอลแลนด์ 105 แรงครับ ไปแล้ว โอ้ ลึกฮะ ผานสับหมก 6 ใบ วิดผานไถ เอาไปแล้วฮะ นั้นคูโบต้าครับผม 49 50 แรงฮะ ดันดินอยู่ แปลงนี้เนื้อที่น่าจะประมาณ 5 ไร่ฮะ 5-6 ไร่ <laughs> เสี่ยตาม ครับ ตัดข้างหลังนี่นะ <laughs> ไปครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวเจอกันฮะ